Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเราที่อยู่ในเกม Wild Rift นะคะ คือประเด็นคืออยากเล่นคนเดียวอะ่ะ ก็เลยแบบ มาเล่นคนเดียวดีกว่า ถ้าเวลาเราเล่นคนเดียว เราอยากจะเล่นโหมดที่อะไรที่แบบจบเร็วประมาณนี้ และแน่นอนมันก็ต้องเป็นโหมดทางตรง ทางตรงเลย ตรงๆไปเลย เจอหน้าปุ๊บใส่หน้าปั๊บ อย่างเงี้ย คือแบบใส่ยับ ใส่กันยับยับเลย โหมดยอดนิยมเลยแหละ เกมมันจบไว ไม่มีอะไรต้องซับซ้อน เจอหน้ากันตีกันเลย ตุ๊บตับตุ๊บตับ ประมาณนั้น โดยส่วนตัวนะ เราค่อนข้างจะชอบโหมดนี้มากๆเลย <laughs> เล่นไม่เป็นน่ะ ฉันเล่นไม่เป็นนะพี่ชาย
ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลยจ้ะขอใช้เป็นได้ไหม ยังดีที่กดทันก็โหมดนี้มันจะสุ่มตัว สุ่มตัวให้เราเล่นแทบทุกตัวเลย แต่ประเด็นคือเราจะสามารถสุ่มเองได้อีก2ตัว งงปะใช่ งง งงแหละ ใช่ใช่งง เอาใหม่ เอาใหม่ ก็คือโหมดนี้มันจะสุ่มแบบตัวมาให้เราเล่นแบบทุกตัวเลย ไม่เฉพาะตัวที่เรามี แต่ เราจะไม่สามารถเลือกได้ แต่เราจะสามารถกดสุ่มส่วนตัวได้2ครั้ง แล้วก็สามารถสลับเปลี่ยนกับเพื่อนที่อยู่ข้างๆได้ อ่ะ ประมาณนั้น
หุย ฝั่งนู้นก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป แต่ฝั่งเรา เราเชื่อใจดอเลียส
คือดาเลียสโหมดเนี่ยมันแบบ ถ้าได้สับหนึ่งตัวพี่แกจะไหล แล้วโหมดนี้คือของและเงินมันก็จะให้มาประมาณนึงแล้วโดยที่ไม่ต้องไปฟาร์มหรืออะไรให้มันยุ่งยาก สับเละบอกเลยดาเลียส I love ฉันเชื่อมั่นในทีมฉัน และฉันก็รักในทีมฉันมาก มาดูกัน
มาแล้ว คือโหมดเนี่ย เราจะไม่ค่อยซีเรียส หรือคนอื่นซีเรียสก็ได้ แต่ส่วนตัวเราไม่ซีเรียสว่า เฮ้ย เพื่อนเขาจะตายเยอะไหม เพื่อนจะเดินไปแจกหรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้ ไม่ เราเน้นอย่างเดียวคือป้อมเว้ย ป้อมมันจะมีแค่2 และ Nexus 1 Nexus ฉันพูดถูกหรือผิด อ่ะ เรียกว่าป้อมใหญ่แล้วกัน ป้อมใหญ่อีก1ก็ถ้าตีป้อมได้ก็คือ ชนะเลย ได้ไปเลย ชนะไปเลย ก็คือไม่ต้องมาดูแล้วว่าจะได้ assist เท่าไหร่ ฆ่าไปเท่าไหร่ หรือคุณจะตายไปเท่าไหร่ นู่น ดาเลียส ไปแล้ว เรียบร้อย เห็นไหม อย่าไปว่าเพื่อน อย่าไปว่าเพื่อนเลย มันจะเสียบรรยากาศเกม เพราะฉะนั้นเกมมันคือเกมที่ต้องเล่นแบบสนุกสนุก เพราะงั้นเราก็อยากให้สนุกกับเกมเนาะ คือเชื่อไหมว่าการที่แบบเจอคนในเกมไป toxic ไปว่าคนอื่นๆนะ ทำให้หลายคนเว้ยไม่ค่อยจะชอบกล้า อ๋อ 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 อ้า <laughs> ถึงไหนแล้วนะ <laughs> คือการที่แบบเราไปว่าคนอื่นอะไปแบบไปว่าเขาว่าเฮ้ยเล่นกากอย่างนั้นอย่างนี้อะ มันทำให้ผู้เล่นใหม่ๆเขาก็ไม่ชอบจะอยากเข้ามา คือต้องคิดไว้ว่าคนเรามันมีภูมิต้านทานไม่เท่ากันเว้ย อย่างอยู่ดีๆเราไปด่าคนอื่นอะถ้าเกิดคนอื่นเขาแบบเราอยู่ดีๆของเราแล้วคนอื่นมาด่าเราเรายังโกรธเลย ใช่ไหมล่ะนับภาษาอะไรกับคนอื่นคือแบบต้องใจเขาใจเราเนาะ เพราะงั้น นั่นแหละ เรียบร้อย เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ อย่าไปด่าเขาเลย อย่าไปด่าเขาเลย ด่าทีมตรงข้ามดีกว่าเว้ย ไป ฮิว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 ให้เพื่อน เราเชื่อมั่นในดาเลียส และเราเชื่อมั่นในทีมเรามาก เราเชื่อว่านี่แหละจะพาเรา สู่ชัยชนะ ตัวที่มัน ดึงเก่งๆ ตัวที่มันสโลว์เก่งอะอย่างแอด ตัวยิง ตัวตึง ตัวตึง ตัวล็อกอะเรียกว่าตัวล็อกดีกว่า มันค่อนข้างจะได้เปรียบสำหรับเกมนี้ เพราะมันค่อนข้างจะทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีมากๆเลย เพราะงั้น ดาเลียสกูไปอีกแล้ว ดาเลียสกูไปแล้ว ไปแล้ว ใจมันได้ ฉัน love เข้าไปในป้อมเขา ฉัน love ฉัน love มาก แล้ว เนี่ย น่ากลัวมาก น่ากลัวจัดๆเลย เนี่ย ถ้าล็อกโดนปุ๊บตายนะ ฝั่งนู้นคือตีเลยนะ เอาแล้ว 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 ใส่กันยับ ฮิว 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 โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม ฉันเชื่อมั่นในดาเลียสฉันมาก ย่า โอ้โห มันดีจริงๆ เนี่ย ทีมสุดยอด ถ้าเลือดเหลือแค่นี้ อย่าเดินเข้าไปใกล้คีป บอกเลย บอกได้คำเดียว ตาย เห็นไหม ฉันเชื่อมั่น ฉันเชื่อมั่นในดาเลียส ฉันเชื่อมั่น ฉันเชื่อมั่น เป็นไง ถ้าเข้าไปตัวเดียว แล้วเพื่อนไม่ตาม อย่าว่าแต่ดาเลียสเลย ใครก็ตาย แต่เนี่ย ฉันเชื่อมั่นในทีม เชื่อมั่นในทีมมากๆ อตีป้อมไป สุดยอด ลืมอัดปะวะ ไม่นะ ค่อนข้างจะสุ่มได้ทีมดีเลยนะ คือเป็นทีมที่ กัลยาณมิตร ลิ้นเป็นไร <laughs> คือแบบตั้งแต่ช่วงโควิดอะไม่ค่อยได้ไป ไม่ได้ค่อยได้พูดคุยกับใครเว้ย คือแบบ มันก็กลายเป็นแบบเด็กติดอ่างไปเลยโดยปริยาย เป็นปะ เพื่อนๆเป็นปะ นี่เห็นไหม ตัวทอง ตัวทองคือที่สุด ฉันเชื่อมั่น ฉันเชื่อมั่น ไปแล้ว พี่เขาลมกาวไปแล้ว เรียบร้อย ยังไง ยังอยู่ เราโอเค ไอ้นี่อ่ะ แอดอ่ะ เจ็บอยู่นะ เพื่อนค่อยๆไปทีละตัวสองตัว เจ็บ สกอร์อย่าไปดูอะไรมากเลย ตีป้อมเถอะเพื่อน อย่างน้อยเราก็ตีไปได้หนึ่งป้อมแล้วเว้ยฝั่งเขาอะ ก็ใจชื้นมา โอ้ยรวบสวย ยังไง ยังไง สุดยอด เอ๊ะ กด เป้านิ่ง ตีมือ ตีมือเลย ตีมือตัวเองเนี่ย ไม่เป็นไร ถือว่าเลยกลับมาเติมเหลือเติมมานะ มาถึงเราก็ต้องฮิวให้เพื่อนเนาะ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วฉันเชื่อมั่น เอาแล้วเว้ย ช่างมันข้างหลังอะกูซับดาเลียสก่อน ดาเลียสก่อน ยา โอ้ย ดาเลียสตาย ข้างหลังยังอยู่ โอเค โอเค ยังไม่ตาย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ได้ ต้องได้สิ ไป ไป โอ้เนี่ย มันโดนอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอ้ย อัปยศ เราเชื่อมั่นในดาเลียสของเรา เราเชื่อมั่นในทีมของเรา เออ ไปพี่ อย่าไป ยังอยู่ไหม นี่ เราแบบดิจิตอล นี่ พี่จะได้สับแล้ว ไปช่วยเขาแอนนี่ นี่กระสาดจัง โอ้โห เน้นเน้น เอาเลยพี่ ไปเลย พี่ก็ได้สับแล้ว <sighs> สุดยอด ฉันเชื่อมั่นในทีม ฉันบอกแล้ว ทีมฉันนี่มันสุดยอดจริงๆ อันตรายนะเนี่ย มีน้องมอ อ้าย ตาย แต่เราก็ยังเชื่อมั่นนะ แต่เราก็ยังเชื่อมั่น แต่เราก็ยังเชื่อมั่น เราไม่แพ้หรอกตาเนี้ย ให้เด็กมันดีใจเล่น เราแค่กลับมาออกของ ไอ้เธอ ตัวบางๆอย่างเงี้ย โดนคลิปตบ อนาจใจอีกนะ มาแล้ว มาเลย ไปแล้วเว้ย แฟดอะ มันมีไว้ฆ่า ไป เห็นป่ะ เออ มาดิ มาดิ ตัวทอง ทองเหรอ ทองมาทองกลับงั้นเหรอ นี่แน่ ไป ไปอันนี้ ดาเลียสเราไปไหนแล้ว ไปอันนี้วิ่ง ฉันเชื่อมั่นในทีม โอ้โห เก็บหมด เรียบร้อยใสๆอ่ะ น่าตกไหม เสียงน่าตกปะ เอาจริงๆถ้าเกมตามเขาไม่พูดอย่างนี้นะ ฉันเชื่อมั่นในทีม ฉันชนะ ฉันชนะแหละ สุดยอดอ่ะทีมเนี้ย I love ทีมนี้เอาไปเลย เอาไปเลยคนละ1ไลค์กดได้แค่1ไลค์เองนะวะ กดอีกได้ไหม ไม่ได้ ว้า แย่จัง เอาละพอละ ไปละ บ๊ายบาย